ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็อยู่แถวบ้านนะ วันนี้เป็นวันที่ 28 พฤษภาคมนะ ก็เป็นวันเกิดเราเอง เย้ ก็คือวันนี้จะไปใส่บาตรนะ นี่ เตรียมตัวไปใส่บาตร ตอนนี้ก็กำลังเดินไปใส่บาตรด้วยกัน ก็ เราจะไปใส่บาตรกันนะ โอเค ไปเลย ฮัลโหล ตอนนี้ก็ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านแล้วก็ เราก็จะไปไหว้พระกันต่อนะ ใช่ เน้นทำบุญสายทำบุญ นะ วันเกิดก็ต้องทำบุญถูกไหม ใช่ไหม ตอนนี้ดูหน้าตาสดมาก ดูตาบวม เพราะยังไม่ได้ตื่น <laughs> งั้นเราไปเจอกัน ไปไหว้พระกันนะ ไปกันเลย ฮัลโหล ตอนนี้ก็ แต่งหน้าทำผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ หุยหน้าบาน ตอนนี้ก็จะไปไหว้พระ กันนะ แต่งตัวแล้ว เย้ ไปไหว้พระกัน ฮัลโหล ตอนนี้ก็อยู่ใต้ดินนะ มารอเพื่อนร่วมทริปอีกหนึ่งคน รอดูกันว่าจะเป็นใครนะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะ 10:35 รอดูสิว่าจะมาถึงกี่โมงเพื่อนเรา รอดูกันนะ นั่งรอก่อน นี่นะคะทุกคนเวลา 10:55 มาแล้วค่ะ ดูค่ะ ผู้ร่วมทริปของเรามาแล้วโห แต่งตัวซะสวยเลย ดู <laughs> ผู้ร่วมทริปของเรานะคะ สวยมากเลยค่ะ
เราไปวัดเล่งเน่ยยี่มาที่เยาวราช แต่วันนี้ปิดอดไหว้พระเลยฮะ ไม่เป็นไรจ้า แต่เราก็มาทำบุญโลงศพที่วัดหัวลำโพงนะ นี่ถึงแล้ว เราก็อย่างน้อยเราก็มาไหว้พระทำบุญนะ แล้วก็ต่อด้วยถ่ายรูปสวยๆ ถ่ายรูปวนไปเลยจ้า นี่ เปลี่ยนท่า เปลี่ยนมุมวนๆไปเลยจ้า สวยไหมล่ะฮ่า <laughs> มาต่อกันด้วย ตอนนี้คืออยู่ที่บ้านแล้ว เราก็เลยสั่งพิซซ่ามากินกับครอบครัวด้วยกันนะ นี่เราเลี้ยงครอบครัว อร่อยมาก แต่อิ่มมากเลยขอบอก จุดจุด หิวและขอตัวไปกินก่อนละกัน
ฮัลโหล วันนี้ก็ เป็นวันเกิดนี่ มีคนให้ของขวัญมาเพียบเลยนี่ อันนี้ ดูของชิ้นใหญ่มากเลยดู เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะ แล้วก็อันนี้ เราซื้อให้เป็นของขวัญตัวเอง อันนี้ก็มีคนส่งมา นี่ เรามาเปิดกล่องใหญ่กันก่อนเนาะ นี่กล่องนี้อยากรู้ว่าเป็นอะไร เรามาเปิดกัน กล่องใหญ่ กล่องใหญ่ข้างในเป็นอะไรกัน เรามาดูกันนะ นี่นะ มันคืออะไรกัน มาดู กัน อุ้ยแกะยากอะ <laughs> ทุกคน ลองดูดิมันคืออะไรเนี่ย กล่องมันใหญ่มากเนี่ย ถ่ายสิมันคืออะไรเนี่ย เนี่ยมันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร ก็คืออันเนี้ยคือญาติส่งมา ไม่รู้ข้างในคืออะไรใหญ่มาก แต่ประเด็นคือแกะไม่ออก แกะไม่ออกอะทุกคนแกะไม่ออกเราขอ ใช้ตัวช่วยเป็นคัตเตอร์ ใช้คัตเตอร์ช่วย คัตเตอร์จะดีกว่า
พลาสเตอร์นะทุกคน โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ คืออะไรไม่รู้ กล่องใหญ่ ด้วยอ่ะ ทุกคน มันกล่องใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูก่อนนะว่ามันคืออะไร เอ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็นไม่เอายังไม่ดู มันคืออะไรทุกคน เดี๋ยวนะ ยังไม่มองนะ ยังไม่มอง มันคืออะไรอ่ะทุกคนเห็นปะ มันคืออะไรอ่ะทุกคน คืออะไรอ่ะ หนึ่ง สอง สาม คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะทุกคน เบาะรอง หลังเพื่อสุขภาพ นี่เบาะรอง อ๋อ เป็นที่นั่งรองนี่ไง นี่อันหนึ่ง แล้วก็ อ๋อ แว่นกรอง แว่น นี่ กรองสีฟ้า อันนี้เหรอ อ๋อ ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดทุกคน ผ้าเช็ดแว่น ผ้าเช็ดแว่น ดู แล้วมีอะไรอีกอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นที่รองก้น นี่ น่ารักมาก ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ใช้ เดี๋ยวจะเอาไว้ใช้ นี่ ต่อไป อันนี้อันเล็ก คืออะไรกันเลย เครื่องสำอาง จากที่ดูดู ใช่ด้วย เครื่องสำอาง นี่ นี่ไอ้ชงฉี สีสวย ไหนต้องมาลองว่าสีมันสวยไหม
ไหนเขาให้อะไรบ้างวะเมย์
สีมันสวยน่าแม่ก็อยากรู้ละสิ นี่ ใช่ไหม
ให้อะไรอ่ะโอ้โห
นี่
กระเป๋าเหรอ
ไม่ใช่เบาะรองนั่งฮะ
นั่งอะไรอ่ะ
เก้าอี้รองนั่งเอาไว้รอง
ลองตูดเหรอ
ใช
หรื่อให้ป้าลองเหรอ
ไม่รู้
ให้มากี่อันอ่ะ แล้วให้แว่นตาอะไรอ่ะ
นั่นแหละ กรองแสงสีฟ้า นี่ทุกคน อุ้ยสีสวย เห็นไหมทุกคน เห็นไหม
โหบอกลองนั่งเนี่ยให้
เนี่ย
สงสัยให้ป้านั่งแหงเลยเนี่ยก่อนฉี่ได้
เนี่ย เดี๋ยวจะสควอตให้ดูนะ
นี่โชว์ด้วยก็โชว์ไปถึงไหน
นี่สีสวยไหม สีสวยมาก เดี๋ยวสควอตให้ดู โอ้ยสีสวยทุกคน นี่ออกมาเป็นสีอย่างเงี้ยสวยไหม เห็นไหมทุกคน สีสวยเนาะ อ่ะไป <laughs> ไปตอนคืนแล้วนะ อีกอันหนึ่งอ่ะ ดูนะสีหนึ่ง นี่เบอร์อะไร001เบอร์ ต่อไปอีกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่งสีมันคล้ายๆกันเลยอะ แต่นี่น่าจะสีเข้มกว่า นี่สีนี้คล้ายกันไหม คล้ายกัน ก็คล้ายอยู่นะแต่อันนี้มันจะออก พีชมากกว่า นี่ ไหนเดี๋ยวลองเทสนะ อ๋อนี่มันจะออกส้มกว่า มันจะออกส้มกว่า มันออกส้มเนี่ยเห็นไหมออกคนละสีโทน ออก คนละอย่างกันนะเนี่ย ดู
อะไรป้าสวดอยู่
ออกคนละอย่างกัน ต่อไปเป็นอันนี้นะคืออะไรเรามาดูกัน หนึ่ง นี่คืออะไร คือ มัสคาร่า มัสคาร่านะทุกคน นี่มัสคาร่า เห็นไหม มัสคาร่า สีน้ำตาล ดีมากสีเหมือนกัน สองอัน ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นดู EDS กันที่เราซื้อมาเราจะอวด อันนี้คือของอวดซื้อให้เป็นของตัวเอง นี่ แฮเด้ VT21 นะ ก็คือเราไปไอ้นี่อะ Pop Up Studio Pop Up ของ BTS มาอยู่ที่แถว แถวอะไรอะ ห้าง Emporium ใช่ไหม เอ็มคอเทีย ใช่ ไป เอ็มคอเทีย มา เขาจัดอยู่ที่นู่นนะ เอ็มคอเทีย ก็รู้สึกจะจัดถึงเดือนกรกฎาคม เอ้ย ใช่ ใช่ เดือน น่าจะเดือนกรกฎานะ ก็ลองไป ดูกันได้นะ เขาเติมของเรื่อยๆเลย อันนี้ก็ซื้อมาพอประมาณพอสมควร เดี๋ยวจะอวด อวดอะไรก่อนดีอ่ะ อวด ไอ้นี่ก่อนละกันที่ เข้าไป เขาจะให้ไอ้นี่มาที่ Pop Up BTS ให้โปสการ์ดมานี่จะเป็นอย่างนี้ ได้มานี้ได้มาฟรี แล้วก็คือทุกคนถ้าใครที่ walk in เข้าไปก็จะไม่ได้นะ แต่ถ้าใครจองก็คือจะได้ บัตรอันนี้ เอาอะไรก่อนดี เอาอันนี้ก่อนนะ นี่เราชอบแท นะ นี่เราเลยซื้อมา นี่ของแท้ อันนี้เป็นทาทานะ ของแท้ นี่หรือของวีนั่นเอง เราเป็นเมนวีนะ <laughs> นี่อ่ะอวด นี่ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ ต่อไป อันนี้ นี่ เป็นดินสอ นี่เอาไว้ใช้ เป็นของแท้เหมือนกัน <laughs> ของแท้ ส่วนใหญ่จะของแท้หมด <laughs> แล้วก็อันนี้ ถุงเท้าแท้ นี่ นี่ราคาอยู่นี่ เห็นไหม นี่ ถุงเท้านะ ถุงเท้านี่คือถุงเท้า ต่อไป ปากกา นี่ ปากกาของแท้อีกแล้วนะคะ นี่ของแท้ ต่อไปเอาอะไรดี เอานี่ นี่ก็เป็นปากกาเมจิก ของแท้ไหม น่ารักเนาะ ดูดิ น่ารักมากเลยดิ ตัวจิ๊กกะติ่งจิ๊กกะติ่ง น่ารัก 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 ดิ้ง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  ต่อไป นี่ก็ของแท้เหมือนกันเลย ของแท้ นี่ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันดีๆ น่ารักเห็นไหม ดูดิแท้ออกจะเท่ ใช่ไหมทุกคน ใช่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 ไหม นี่ นี่ ต่อไป นี่ น่ารักพวงกุญแจเห็นไหม น่ารักไหมดูดีน่ารักอ่ะ ไม่ซื้อได้ไง น่ารักเนอะ น่ารักมากเลย เห็นไหมน่ารักอ่ะ ต่อไปเหลือ สุดท้ายแล้วสุดท้ายก็คือ นี่กระเป๋า น่ารักไหมน่ารักเนอะดูดิ เห็นไหม ดูดิเห็นไหมมันเหมาะกับเรามากเลยใช่ไหม <laughs> เนอะน่ารักเนอะเออนั่นแหละเราก็ ซื้อประมาณนี้ อวดให้ดู นี่ นี่อันที่เราซื้อ อวด <laughs> น่ารักเนาะ เราซื้อไปหมด1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้นนะดู มาอวดแค่นี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย
Happy birthday! Happy birthday!
ทุกคนเราจะมาแนะนำร้านชานะ ชื่อร้านว่าป้าหวังชาจีนะ อยู่สยามสแควร์ซอย1อยู่ติดกับถนนใหญ่นะ มันอยู่ระหว่างซอย1กับซอย2ลองไปกินดูได้นะทุกคน ราคาก็ อยู่ในเรท100 กว่าบาทนะทุกคน แก้วก็เป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ข้างล่างทุกคน มันจะมีให้ลุ้นของรางวัลข้างล่างด้วย เราอะได้กิฟต์เพื่อนเราได้ที่ใส่แอลกอฮอล์นะทุกคน ลองไปซื้อแล้วก็ไปลุ้นว่าทุกใครจะได้ของรางวัลอะไรกัน อร่อยนะเนี่ยทุกคนแนะนำเลย ร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่ มีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วยเห็นไหมดูดิ เหมือนแบบอยู่ในพระราชวังเลย แบบเป็นพระราชาพระราชินีเลยเห็นไหมดูมุมสวยๆเพียบเลย ลองไปดูนะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ ขอบคุณมากนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย